ไปพี่น้อง พาไปยามกลับ ใส่กลับไปเบอร์เช้านี่ครับผม สิพามาเบิ่งอันนี้เนาะ หม่องนอนเพื่อนนะ จ้อยคือเห็นป่ะจ้อย สิพาไปเบิ่ง
คันได้ขึ้นมาจั่งซี้
มันบ่ พาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผม หม่องนอนนี่ยังพอได้บอกดอกเดี๋ยวไปฮอดกันเดี๋ยวที่จังบอก เอาเร็วกลับลั่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เพียกลับอยู่เพีย นั่นบ่เสียอย่าว่า พี่แม่ ถึกเสียวะ คือมีห้อยถึก ห้อยเคลียร์ดิเนาะ โอ้ บ่อยู่ซ้ำ มื้อนี้บ่ได้พาไปหาอยู่หากินทางใดพี่น้องเอ้ย พามาเลาะเล่นป่าครับ กับทีมงาน พาผู้ใดยังนำทางไปพุ่นละ พาทีมงานมาหาเลาะป่าบ่ได้ออกจากห้องหลายมื้อแล้ว พานไงเขาครับผม นี่ห้อยไก่ปลาพี่น้องนี่ครับ ห้อยเคียเป็นดอนเป็นดอนอยู่ ตีนเขาได้พี่น้อง อันนี้เป็นห่างได้พี่น้อง เป็นห่างเพิ่นมาห่างดักอิหยังบุเลยพี่น้องนี่ครับ ห่าง ต้นดูครับผม เอามาบดแล้วบ่ ถือว่า เบิ้งพี่น้องพาไปเบิ้งอันนี้ครับ
ควรจะเอาข้างสุดนะครับ น้องจะได้กินกัน
นี่พี่น้อง พี่น้องว่าเป็นห้อยอหย่างนี่ ขันบ่เห็นขี่ก็บ่ฮู้จากนั่นนี่เนาะ นี่พี่น้อง ผมห้อยหะครับห้อยคนหะพี่น้อง เห็นบ่โอ้ย้อนเสียงทั้งนั้น เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้ นี่ นี่พี่น้องห้อยหาครับพูนสูงถ่วมหัวอยู่พี่น้อง คิดว่าที่ตัวใหญ่ดิ ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เบิ่งขี่เพื่อนบาทนะ นี่ ขี่เพื่อนครับ หมองเพื่อนมานอนพี่น้องนี่ หน้าฝนเพื่อนจะมาครับแต่ว่าหน้าแล้ง เพื่อนบ่อยู่ครับ เพราะหมองนี้มันเป็นป้อยที่พี่น้องนี่ข้างใต้นี่ นี่เพื่อนมานอนครับฝุ่นห้อยฮะ นี่แต่ก่อน <coughs> หนุ่มอีสานที่บ่กล้ามาบันไดพี่น้องยังบ่ขึ้นครับ นี่แหละครับขนาดตีนเขาเด้อนะพี่น้องนี่ มึงเป็นเบิ้งเลยพี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับ จนแปนพี่น้อง เพื่อนตัดอ้อยเรา ก็เลยบ่อยู่พี่น้อง แถวนี้มันอยากอันตรายจังน้อยครับผม เดี๋ยว ทีมงานสิพาไปเบิ่งกัน หูอย่างผู้พี่น้องสิพาไปก้นเอาซั่น หนุ่มอีสานก็บ่รู้จักพี่น้อง สิพาไปเบิ่งครับ ว่าจะเป็นหูอย่างเนาะ นี่บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศตีนเขาครับ แต่ก้อนข้างล่างนี่เป็นป้อยเบิดแล้วพี่น้องนี่ครับ วันนี้เพื่อนตัดออก ก็ได้เปลี่ยน หนุ่มอีสานก็เลยกล้ามาครับ ขนาดฝนบ่เป็นตามาพี่น้องแถวนี้ครับ แถวหนุ่มอีสานอยู่นี่ อันตรายแฮงพี่น้อง พอไงเพิ่น ลงมาครับขนาดฝนพี่น้อง นี่แถวเนี่ย คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องดิพาพี่น้อง หาเลาะ โคกเลาะป่าซื้อเหรอครับ หาเลาะหม่องหนุ่มอีสานหาอยู่หากินเนาะอันพี่น้องเนาะ หาหม่อง ใส่ กับใส่หนูน้ำเนี่ย มื้อนี้บ่ได้มาใส่กับดอกพี่น้อง ไปพี่น้องย่างรอเบิ่งซื้อครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งหูน้ำหนุ่มอีสานครับว่าเป็นหูหยัง ทีมงานพอไว้ว่าซั่น ก็ตัดไปแล้วนะ จอดเลย
มองมันไป
บ่หนาแรงเพิ่นมาลงมาดอก พ่อใหญ่ เพิ่นมาตัดป่าอยู่ค้าพี่น้อง เพิ่นมาตัดป่าอยู่ค้า แต่ว่าหนาฝนบ่เป็นตามานอนดอกพี่น้องว่างนุ่มอีสานขี่รถมานะครับเห็นว่ารถสิบล้อจอดอยู่หนทางพี่น้อง อันตรายแฮง ไป ย่างไปเบิ่งน้ำนุ่มอีสานอีกว่าเป็นหูอิหยังทีมงานเพิ่นเห็นไว้ว่าซั่น หูกระต่าย บ่หูกระต่ายก็หูเห็นซั่นทีมงานว่า โอ้ ปลา นี่ปลาเด้เนาะ สระนี่ ใส่หู ปริศนาพุ่นพุ่น นั่นบ่ นั่นพี่น้อง หูหยังบุญน่ะ ทีมงานว่าหูอันนั่นซั่น เดี๋ยวนุ่มอีสานจะพาลงไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูน่ะหูอีหยังน่ะ
เตรียมตัวดีเด้อ
ฮะ
ถาคุบเลยเด้อ
ตัวจังซั่น
เอาถาคุบเวลามันเรียน
มันเป็นโพงแล้วน่ะโอ้เป็นโพงเข้าไปทางไหนพุ่นพี่น้อง หูกระต่ายบ่
แมงกระต่ายถาคุบรถ
เอา หูหยังก็ได้รวมมื้อนี้แหละ เดี๋ยวไม่ไปจะฟาดเด้อ
ไม่ไอ้ตัว
<laughs> มาน้ำกัน3,000พี่น้อง4,000กับนุ่มอีสาน ทีมงานเพิ่นมาเห็นไว้ ใครอยู่ดอกดินมันโกนง่ายพี่น้องเอ้ยเป็นดินทรายครับ อยู่ในติ่งเขาเด้อพี่น้องเนี่ยอยู่ติ่งเขาครับ มาพิสูจน์ดูมันจะเป็นหูอิหยัง เนี่ยเป็นหูนั่นปะ
สภาพน้ำ
มันบ่ เป็นผงซื่อน่ะคือหูแรกน่ะ
โอ้เลิกเติบได้เว้ย
เห็นปะ
ย้าเข้าไปอีกว่ะ ย้าเข้าไปอีก
ไม่เงี้ยงเบียง
เดี๋ยวบอกเลย โอ้มันสิเกิน
<laughs> โอ้เขียดหางเว้ย
เขียดหลายๆได้อยู่ นี่เป็นดินทรายไหม
เอาคืออ้อมไปจังซั่น โอ้ยพุ่นบ่มีเปียวหรือ โอ้อย่างเนาะพี่น้องนี่เนาะ
ตันไป
แต่ห้อยตีนเป็นจุ่มคือห้อยตีนเห็นนี่แหละ
ตันแล้วเด้อ
ตันแล้วเด้อพี่น้อง ฮะตันทำเนี่ย
บ่อยู่วะ
เป็นผงซื้อ เป็นผงมันมาเด่นซื้อ
มาอยู่แล้วหักมันออกสิ
เห็นบ่
เสียดายเลยวะ
ตันละ
ว่าเราทิ้งมาดักไว้ไหม โป่งกระต่ายอีหลีแล้วนี่
ผมกระต่ายนั่นน่ะ น่าจะเป็นกระต่ายแหละ
กระต่ายแล้ว
ไปสิพาไปเบิ่งห้อยมันพี่น้องมีห้อยตีนมันอยู่
เห็นไหมห้อยจุ่มขอบมันเห็นไหม
นี่ห้อยตีนมันแล่น
นี่ห้อยตีนมัน
ขึ้นแล่นลงอยู่
จะว่าแม่นหนู พ่อคนว่าไหนก็คุณมาดักว่า
นี่ห้อยมันอยู่นี่
เห็นไหม
นี่ผงนึงอ่ะ
แม่นบ่ กระต่ายบ่
มันสิมาเล่นยามมื้อคืนแล้วน่ะ
นี่ทางมันปองมันขอมาอยู่
นี่ผงนึง เตรียมผงนี่ผงบ่เลิก
แม่นคักๆว่ากระต่ายวะ
ทางมันน่ะเปลี่ยนไปหมด เสียละห้อยมันน่ะ นี่เด้ห้อยมันน่ะ แม่นบ่เนี่ยพี่น้องนี่ นี่มันห้อยกระต่ายบ่เนี่ย ห้อยกระต่ายหรือห้อยอีหยังบุน่ะ
ผมนอดว่ากระต่ายแล้วผมนอดว่า
แม่นบ่
นี่อาชีพเขา
เพราะมื้อนี้มันเป็นห้องน้ำนี่เนาะ
กระต่ายมันมักอยู่ในป่าสิ ตัดหญ้าตัดหยัง
ทางนี้เป็นห้องน้ำพี่น้องนี่ ห้องน้ำแต่มันแห้งแล้วแต่น้ำมันมีน้ำ เป็นห้องซ้ายครับ
อยากให้เป็นเรื่องขี่มัน
เบิ่งห้อยหนูอันนั้น ห้อยหนูทองขาวกับ ห้อยหนูหยังก็ขึ้น <laughs> ห้อยหนูฟันขาว แม่นบ่หนู ใส่คม บางหมองมันก็เอิ้นหนูแปวเดียว
บ่ได้หยังกินเลยมึง
มีห้อยมัน
เหี่ยว บ่สมหวังเลย
บ่สมหวังกับชีวิตเลยเมื่อน่ะ
ปลาคาเข้าไปใส่หุ่นอาจจะได้อยู่
แม่นบ่
หมองใส่ไก่ปลา
ไปพี่น้องกลับคืนครับ
ดูอีกหมองนึงก็หาหลัง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกลับอีกอยู่หม่องนึงอยู่ พามารอเอาซื้อดอกมันนะ บ่ได้ไปหาอยากหากินทางใด เอา ทีมงานพอหูกบว่าท่านบัดนะ ใส่ แม่นอีเลีย
แม่นบ่
เออแม่น
อ๋อแม่นเบิดปี กบเขาไงได้เนาะได้พัดมื้อนี้ได้นะ
กบของไอ้บ่ ให้รถไถเพิ่นนำมาดันให้ พอแล้ว โอ้ย เป็นนั่นนะว่าหูกบ ไปพี่น้องเลาะต่อครับผม ฮอรถไถเพิ่นมาไถเพิ่นนี่มาตัดปลาอยู่ค้านี่ตั้งนี่ก็ได้
ตาลายอยู่
มาพี่น้องครับผม คลิปนี้พามาเลาะ หาหม่องใส่กับหนูพี่น้อง บ่ได้พาไปหาอยู่หากินทางไหนพี่น้องคลิปนี้ มาใส่หมายนี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องมาเที่ยนึงแล้วครับ นี่ครับ หมายอยู่น้ำคลอง พากันหาเลาะทงกันซื้อพี่น้องเลาะปลา มื้อนี้หยุดงานมื้อนึงครับ บืนเหตุงานก็เลยบ่ได้พากันมาใส่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ที่ฝากไว้ที่นี่พี่น้อง คอยมาติดตามน้ำนุ่มอีสาน อีก เที่ยนึงครับว่าที่พาไปหาอยู่หากินเอียงพี่น้อง <coughs> สำหรับ FC ท่านใดอยากให้หนุ่มอีสาน ไปหาอยู่หากินนี่ยังก็ คอมเมนต์มาบอกได้ครับเดี๋ยวหนุ่มอีสานที่พาไปพี่น้องถ้ามีเวลาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมสวัสดีครับไปพี่น้องกลับบ้านครับ พามาเลาะขี่รถเลาะเล่นซื้อดอกพี่น้อง